ไม่มีอะไรทำนะครับ วันนี้เราก็จะมาโปรโมทให้กับคนนะ ขอตัดต่อคลิปก่อนนะคะ มาแล้วจะไปโปรโมทให้เลยนะครับ มาโปรโมทให้เลยนะ อืม อันไหนนะ ได้อันนี้นะ
สวัสดีครับ ผมรับโปรโมทแล้วนะครับ
เอาให้ใครดีก่อนนะ
อ่าผมรับโปรโมทแล้ว
ใครก่อนก่อนก็ไม่รู้นะ ให้คนนี้ก่อนเลยกัน
นี่ผม รับโปร
โอ้โห R I H H O นะ C Channel ที วี นะ ผมจะโปรโมทให้เขา อย่าลืมกดติดตามให้เขาด้วยล่ะ หรือว่าอย่าลืมกดกระดิ่งดูนะ ดูคลิปเขา
สวัสดีทั้งสี่คนนะคะ
ติดตามนะ กดกระดิ่งให้เขาด้วยเลยล่ะ ดู intro เขาหน่อยสำหรับคลิปนี้ใครชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด subscribe ช่อง ICEZA ที วี ด้วยนะครับขอบคุณครับ